ในงานนี้ก็มีแง่คิดอะไรต่างๆ ให้เราเพิ่มทักษะความเป็นผู้นำแล้ว ถ้าเราเพิ่มเรื่องประวัติของมหาวิทยาลัยครับ จะทำให้นักศึกษาของมอเราได้รู้ว่าความเป็นมาของมหาลัยเป็นยังไง และจะสามารถต่อยอดไปได้อย่างไรอาจจะทำให้พัฒนามหาวิทยาลัยของเราได้มากขึ้นครับ
ทำให้ได้รู้จักเข้ามามองตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานที่จะต้องอยู่กับคนหมู่มาก ในการควบคุมอารมณ์ และการวางแผนงานที่เราจะต้องทำงานกันเป็นทีม เห็นใจผู้อื่นค่ะ
ผมว่าคนทุกคนมีความเป็นผู้นำในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่พอเรามีคำว่าพัฒนาผู้นำมาเกี่ยวข้อง หมายความว่าการที่เราจะเป็นนำคนได้นั้น เราไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้ เราต้องพัฒนาตัวเองเสมอ เราต้องทำตัวให้เป็นเหมือนน้ำครึ่งแก้ว เมื่อไหร่เราเป็นผู้นำถ้าน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่ ใครจะมาอยู่กับเราล่ะครับ
เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีภาวะความเป็นผู้นำอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าเรากล้าที่จะแสดงความเป็นผู้นำของเรานั้นออกมา ให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็น เพียงแค่ว่าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเนี่ยจะทำเราคิดไว้อย่างไร เราก็กล้าที่จะทำมันลงไปนะคะ แล้วก็มีเหตุผลค่ะ มีหลักการคิดที่ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ควรที่จะเห็นกับประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ
ทำให้เรารู้บทบาทของ ผู้นำมากขึ้นว่าไม่ใช่แค่รับผิดชอบงานแต่ว่าเราต้องเหมือนแบบเชื่อใจคนที่เราทำงานด้วยไว้ใจรู้จักเข้าถึงกับสมาชิกของเราอะค่ะแล้วก็เรื่องแบบการไปสอนงานคนอื่นอะไรเงี้ยให้เขามีจุดหมายมีเป้าหมายเดียวกับเราค่ะ